สวัสดีครับ คุณยายครับ อันนี้เรามาชมคุณยายทุบบ่ามื่นหรือว่าบ่าบกเนาะ ครับ ช่วงนี้เพิ่นก็ว่างครับ ทุบบ่าบกกันอยู่บ้าน เม็ดก็จะเหมาะจะเหมาะอยู่ครับนะ ครับ เก็บในป่าในดอย ที่งัวมันคายมาแล้วเนาะ ครับ ป่ามันก็ทุบไว้นะครับ ว่าง คนเฒ่าคนแก่ครับอยู่บ้าน ไม่รู้จะไปไหนเนาะ นั่งทุบบ่าบกอยู่บ้านครับ นั่งแดดไปโต้ยเนาะ บรรยากาศครับ อากาศก็เย็นๆ นะครับ ทั้งป่าทั้งดอยครับ กล้วยไม้ก็งามครับนี่ ไม้ธรรมชาติครับ แดดออกก็เอาบ่าบกบ่ามื่นมาตากครับนี่ ตากให้มันแห้ง สองแดดสามแดดครับ ถ้าแดดดีๆ เนาะ จะได้เก็บไว้เมินๆ ครับ ดอกไม้ก็งาม ดอกไม้ทางป่าบนดอยครับ หมู่บ้านบรรยากาศหนาวเย็น เริ่มเย็นนะครับ ช่วงนี้ครับ กับบรรยากาศถนนหนทางร่มรื่นครับ มาแอ่วมาชมได้เน้อนะครับ บ้านแม่วงเนาะ บ้านป่าครับ ครับ กล้วยไม้เหมาะงามขนาดครับนี่ เดี๋ยวจะพาไปชมดอกลิงลาวครับ นี่ดอกลิงลาวครับ มันออกช่วงหน้าหนาวเน้อนะครับ ครับ เป็นดอก เอาไปกินกับลาบเนาะ กับลาบกับน้ำพริกครับ กินสดๆ ก็ได้ครับ ของก็ไปแกงครับ แกงใส่กบ โอ้ เหมาะขนาดเน้อนี่นะ ออกขมๆ หวานๆ ครับ เปิ้นจะปลูกในบ้านครับ ก่อนออกตามหมู่สวนเมี่ยงเนาะ เปิ้นขุดหัวมาปลูกในบ้านครับ เก็บไว้ขายครับเนาะ ราคาดีเน้อนี่นะครับ ดอกลิงลาวครับ ส่วนมากจะมีทางภาคเหนือเนาะ พอคุณยายแกะทุบบกใกล้จะหมดแล้วนี่ ได้จะหลายครับ เปิ้นทุบเก่งกันเน้อนะครับเนาะ ค่อยๆ เน้อยาย มาแลดใส่มือเน้อ <laughs> ครับ ทุบๆๆ ไปครับ ว่างๆ เนาะ ก็ทุบบกไว้ขายครับ บรรยากาศนั่งแดดตัวครับ
มาชมดอกไม้กินได้
ครับ
นี่จ้ะ
ดอกลิงลาวเนาะ โอ้ นี่
อุ้ย นี่หลายหลาย กับลาบก็ได้เนาะ
กับลาบกับก้อยเนาะ
กับลาบกับก้อย
ขมๆ หวานๆ ครับ
แกงก็ขมๆ หวานๆ จ้ะ
นี่ครับ
อู้ หัก นี่จ้ะ นี่ เป็นดอกลิงลาวเขาเอิ้นเนาะใผฮู้จักแน่จ้า
ครับ
นี่
นี่
หาอีกก่อน พู้น พู้น ต้องไปทางนู้น ต้องไปทางไหน ไปเก็บอีกก่อนจ้ะ มีดอกเดียว สองดอก สองดอก ทางนั้นมีปะ
เห็นมี ครับ อันนี้ก็ยอดผักครับ ทางเหนือฮ้องผักเพี้ยฟานครับ ไว้กับลาบเหมือนกันเนาะครับผม ชมเม็ดกาแฟครับ สุกงามขนาดครับ แดง แดงงามครับ กาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าครับ ปลูกไว้ในบ้านเนาะครับ เม็ดงามๆ ครับ